จุดจบรถแรงครับ โอ้มีแต่ขี้ตมเลยครับดู โอ้ ไม่เป็นไรครับ ลากได้ลากได้ โอ้ เอารถใหม่ๆมาเล่นขี้ตมครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ หน้างานโทรหนึ่งใต้ครับ โอ้ทีมงานเสียเชิญครับ อูสงวนศักดิ์แน่นอนครับแบบนี้ เที่ยวกี่บาทเนาะเนี่ยวิ่งระยะนี้ น่าจะ ห้าสิบแล้ววะ โอ้ ได้กี่เที่ยวแล้วลูกพี่ โอ้รถสวยรถสวย รถใหม่เลยนะเนี่ย ไป ตัวนี้เป็นโรโบคอปครับ หก เอช เค ครับ สองสี่ศูนย์แรงม้า อ่ะมาดูหน้างานขุดครับ นี่โอ้ไม่ได้เจอนานเลยครับเจ้าซานี่คันนี้ เอา เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ Super เอ ซี อี โอ้ มิดเลยครับ จะไปไหนลูกพี่ โอ้เอาจิ้มดูก่อนครับเพื่อความปลอดภัยครับ ไป เราก็ตามไปดูครับอู้แค่นี้ไม่จมหรอก สบายสบายลงไปเลยลงไป <laughs> โอ้แข็งโป๊กแข็งโป๊ก มีแต่ดินทรายล้วนๆ หกล้อวิ่งอยู่ฝั่งโน้นครับโคมาสุครับ เดี๋ยวพาไปชม ชมเจ้าซานี่ก่อน มีความเสี่ยงสูง ไม่รู้จะไปไหนครับนี่ เมื่อกี้เห็นตักใส่ดำอยู่ดีครับ ไม่รู้จะไปทำงานตรงไหนต่อ รถเสียเชิญครับ เอาเวียงขี้ตมบอกก่อนครับเพื่อความปลอดภัย รุ่นนี้ยังคงขายดีอยู่ครับ น่าจะยัง ครองอันดับหนึ่งอยู่ โอ้จะทำทางครับเอาดินแห้งมาแล้ว เอา ทำทางเข้าไปเอาข้างในเหรอ อ่ะก็คือ เสียเชิญครับจะปู ดินแข็งไปนู่นครับ โอ้ต้องลงทุนเยอะครับ ลงทุนทำทาง ตอนนี้ต้องไปเอาดินแห้งมาจากนู่นครับโคมาสุครับ ข้างใน อ๋อ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ครับ โอ้โอ้โห อืมเอายกเลยลูกเพ่ โอ้งานนี้งานค่อนข้างกระดูกครับกระดูกเพราะฝนครับ <laughs> จะมาอีกแล้วครับ คือถ้าฝนไม่ตกนี้ก็คือทำได้สบายๆเลยครับ ตอนนี้เจ้าซานี่เดินไปขุดแทนแล้วครับ อ่ะ มาดูเจ้าเมกาครับจะถอยถึงหรือเปล่าครับ อันนี้รถบริษัทเหรอ รถบริษัทกี่คันล่ะ เย็บ <laughs> โอ้แรงว่ะเปิดไป โอ้ บอบอบอ โอ้ แกโบกเองครับ งานนี้ต้องลงทุนหน่อย ไปลงทุนก็ทำงานไม่ได้ครับ โอ้แจ๋วอ่ะคันนี้แรงดี แม่ สงวนศักดิ์ครับ มา ดันโดย เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอออันยืออันยืออัน เออ แรงอยู่ ท่านเทวดามาเด้อ เบาได้เบาท่านเทวดา <laughs> อาชีพรถไมคโครเนี่ยต้องสู้จริงๆนะใจต้องสู้ครับท้อไม่ได้ครับ ถอยก็ไม่ได้ครับ ลุยอย่างเดียว
จำไม่ว่ามันจะอยู่มันไม่อยู่
คันนี้น่าจะไปเทข้างบนมั้งเนี่ย นู่นไปเทฝั่งนู่นครับ ของเสียแสบ อันนี้ใช้แต่รถบริษัทสามคันเลยวิ่ง โอ้แจ๋วเลย
สี่คันเดี๋ยวหลานมาอีกคัน ยังไม่ได้มา ตอนนี้วิ่งแค่สองคันอีกคันนึงมีคนขับจอด
หาคนขับไหม
ขับขับรถไถ
อ๋อคนขับขับรถไถ ซับอุไร โอ้ไม่ได้เจอเป็นปีเลยอะ ล่าสุดน่าจะเจอแถวไพศาลครับตอนนั้น ไพศาลประโคนชัย เนี่ยตรงนี้น่วมๆเลยครับนี่ โอ้ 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 เมื่อกี้น่าจะถอยส่งไปหน่อยครับเอ๊ะทำไมเมกาไปได้วะ เอายกเลย น่าจะไม่กล้าเหยียบครับเท่าแกอยู่ <laughs> เท่าแกยืนคุมลูกน้องไม่กล้าเหยียบคันเร่งเลย <laughs> อ๋อหัดขับอยู่ เอา ปิดฝาท้ายครับ ยกยกดีดยกดีด จะรอดฝนไหมเท่าแก อืม โยกถอยหลังหน่อย เอาโอเคบอกดีอีกรอบหนึ่ง มันสุดก่อน โยกเอาดีกว่าเท่าแก โยกเอาลูกเพ่ถอยหลังก่อน โอ้ยตัน ลากออก มา รถไถมาแล้ว ออกจะไปดันตูดเหรอเอาไป รถใหญ่ดันนิดเดียวก็พอแล้วสะกิดนิดเดียว ไป โอ้ย แป๊บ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 ใจเย็นๆ ไป ยกให้หมดก่อนครับ โอ้ ในการในงานครับมัวแต่ทำทางครับพี่น้อง รอชมเมกานะเขาจะไปได้ไหม เอา ปิดท้ายครับเจ้าเมกาคันแรงครับ ดูสิจะจมไหมคันนี้ โอ้โห มา มาดูดู โอ้ ตกแก คันนี้ทำไมมันแรงกว่าคันโน้นอ่ะ ว้า ไปได้เสยไหม โอ้ อยู่ที่คนขับหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่จะต้องลากว่ะ เอา ว้า โอ้ใช้ได้เลยคันนี้ อ้าวยก แจ๋วเลย นี่ลงหลุมพอดีครับ คือ เฟืองได้ครับคันนี้สุดจัดครับ โอ้ ดินติดครึ่งกระบะเลยนะ รถไถรถบริษัทเหรอ โอ้ เครื่องมือครบครันครับเสียเชิญ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ